ฤทธิ์ได้หรือเปล่า ไม่มีข้อมูลว่ามีการรับเชื้อจากเลือดอุจจาระปัสสาวะอสุจินะคะ ไม่เหมือนเชื้อไวรัสเอดส์อะไรงั้นซึ่งผ่านไปทางนี้ได้นะดูเหมือนว่าจะเป็นไวรัสของทางเดินหายใจเท่านั้นนะคะ นี้การแพร่เชื้อโดยหยดละออง คือละอองขนาดใหญ่ละอองนี่คืออะไรก็ คือนึกภาพก็คือละอองน้ำลายอะนะคะ มีเมือกประกอบด้วยเมือกเซลล์ตายถ้ามาจากผู้ติดเชื้อทางเดินหายใจก็จะมีไวรัสอยู่ด้วย ละอองขนาดใหญ่เนี้ยอยู่เนี่ยเนื่องจากหนักก็จะลอยในอากาศได้ไม่นานจะตกลงบนพื้นในระยะใกล้นะ1 เมตรโดยทั่วไปถ้าคนไทยเนี่ยก็จะเรียก1 เมตรเพราะเราไม่มีแรงมากพอที่จะ พูดเสียงดังหรือ ส่งไปให้ไกลแต่ถ้าคนตัวโตๆนะคะหรือฝรั่งที่พูดกันเสียงดังนะคะก็อาจจะไปไกลถึง2 เมตรนั่นก็มาถึงที่ว่าทำไมเราจะต้องอยู่ห่างกัน1 เมตรไม่หันหน้าเข้ากันนะคะเข้าสู่ก็เข้าตะโกนหรืออะไรต่อกันถ้าสมมุติว่ามีการระบาดของ โรคโควิด -19 นี้นะคะ นี่ไวรัส ที่ตกลงไปบนพื้นผิวอะไรต่างๆเนี่ยก็จะไปสู่ผู้อื่นด้วยในการนำไปการสัมผัสนะคะถ้าการสัมผัสนั้นถูกนำไปสู่ ตาหูจมูก ตาจมูกปากอะไรอย่างนี้ก็จะเข้าไปในร่างกายได้คือเข้าไปในทางที่เป็นเยื่อเมือก ละอองลอย ก็จะเป็น สิ่งที่ออกมาจากทางเดินหายใจซึ่งขนาดเล็กก็สามารถล่องลอยไปในอากาศได้นะคะบางทีนี้เราก็กลัวมากเลยไปที่ไหนก็จะกลัวไปหมดแม้กระทั่งไปในสวนสาธารณะก็กลัวละอองลอยซึ่งมันไม่ได้มากขนาดนั้นนะละอองลอยนี้มันจะแพร่ได้ดีในที่ที่ เป็นที่อากาศปิดมีคนอยู่เยอะๆนะคะแล้วก็ มันไม่ถูกกระจายออกไปนะคะละอองลอยนี้ก็จะลอยอยู่ในอากาศเช่นในห้องติดแอร์ซึ่งมีคนเป็นโควิดติดเข้ามาอยู่ และมันจะก่อให้เกิดการติดเชื้อได้เมื่อเชื้อโรคนั้นสามารถคงสภาพการก่อการติดเชื้อได้นานถ้าสมมุติว่าอยู่ในสภาพเช่นอากาศร้อน เชื้อก็ตายเร็วถึงแม้ว่ามันจะเป็นละอองแต่เชื้อมันก็ไม่อยู่แล้วนะคะถ้าอากาศเย็นก็จะอยู่ได้นานกว่าอย่างนี้เป็นต้น สำหรับไวรัสชนิดนี้ คือถ้าเราพูดไอจามปกติก็จะไม่เกิดละอองลอยก็จะเป็นละอองขนาดใหญ่ซึ่งตกลงมากับพื้น พื้นที่ปิด มีอากาศเย็นมีกระแสลมมีคนจำนวนมากการเคลื่อนไหวมากก็จะลอยไปการตะโกนเสียงดังส่งก็จะส่งละอองขนาดต่างๆให้ลอยไปไกลได้ถ้าเราจำกันได้ก็คือการระบาดของโควิดในสนามมวยซึ่งมีคนไปเชียร์มวยตะโกนกันเยอะมากอยู่ในห้องแอร์ที่อากาศปิดก็เลยเกิดการติดเชื้อระบาดกันใหญ่มากเลยนะคะลักษณะอย่างนั้นเป็นลักษณะที่จะก่อให้เกิดการระบาดเมื่อมีผู้ติดเชื้อเข้าไป ฉะนั้นในทางปฏิบัติเนี่ยเราก็ดูว่าอย่าหันหน้าเข้าใกล้กันในระยะ1เมตรถ้าไม่รู้จักเขาพอว่าเขาติดเชื้อหรือไม่นะคะถ้าคนตัวโตๆก็ระวังอาจจะถึง2เมตรในกรณีที่เราไม่รู้จักเขาไม่รู้ว่าติดเชื้อหรือไม่ นะคะ พื้นที่ปิดอากาศเย็นนี้ก็จะ ทำให้เกิดการกระจายของโรคได้กว้างขวางกว่านะคะ ที่โดยทั่วไปถ้าสมมติผู้ป่วยไม่มากแล้วเราพอจะรู้ว่าใครติดเชื้อไม่ติดเชื้อเนี่ย คนที่เขาติดเชื้อเนี่ยเขาต้องใส่หน้ากากอนามัยถ้าเขาใส่แล้วนี่ คนอื่นก็ไม่ต้องใส่ แต่ว่าเนื่องจากว่าเชื้อโรคนี้มาทำให้ติดเชื้อโดยไม่มีอาการได้ เพราะฉะนั้นมันก็ทำให้พูดยากนะคะว่าแล้วก็เมื่อมีคนติดเชื้อจำนวนมากเราก็จะบอกว่า เขาจะใส่หน้ากากอนามัยหมดคงเป็นไปไม่ได้คนอื่นก็เลยต้องใส่ที่จะป้องกันด้วยนั้นการใส่หน้ากากเนี่ยมันมี2ด้านด้วยกันด้านหนึ่งก็คือการใส่หน้ากาก สำหรับ คนที่ติดเชื้อไม่ให้เขาแพร่เชื้อออกมานะคะส่วนที่2ก็คือว่าถ้าเราไม่แน่ใจว่าในสถานที่นั้นหรือคนที่เราพบปะอยู่เนี่ยมีการติดเชื้อไหมเราก็ใส่หน้ากากเพื่อป้องกันการรับเชื้อค่ะก็จะมี2ด้านด้วยกันนะคะ ซึ่งหน้ากากสำหรับผู้ป่วยที่ติดเชื้อเนี่ยก็เป็นหน้ากากที่จะต้องกำจัดอย่าง สารเป็นวัสดุติดเชื้อแต่หน้ากากคนที่ใส่ป้องกันถ้าว่าไม่ได้รับเชื้อมาก็จะเป็นหน้ากากปกติที่จริงหน้ากากผ้าก็ยังใช้ได้และใช้ซักได้ด้วยนะคะ นี่ถ้ามีคำถามว่าการแพร่เชื้อไวรัสโควิด -19 จากแม่สู่ลูกนะเกิดขึ้นได้ไหม เนื่องจากไวรัสนี้ยังไม่มีการพิสูจน์ชัดเจนว่าจะผ่านไปทางกระแสเลือด ที่โดยตัวที่มันก่อให้เกิดการติดเชื้อหรือเปล่านะคะแล้ว เท่าจนถึง3ปีที่ผ่านมาเนี้ยก็ยังไม่มีข้อมูลชัดเจนว่าจะมีการติดเชื้อจากแม่สู่ลูกระหว่างอยู่ในครรภ์หรือเปล่าแต่ผลกระทบต่อเด็กในครรภ์เนี่ยมีได้เมื่อแม่ป่วยนะคะสุขภาพไม่ดีก็เกิดผลกระทบต่อลูกในครรภ์ได้ป่วยจากการติดเชื้อโควิด -19 เนี่ยนะคะแต่ไม่มีการพิสูจน์ชัดเจนว่าลูกรับเชื้อ ผ่านมาทาง ผ่านมาทางรกหรืออะไรอย่างนั้นนะคะแต่ว่าการติดเชื้อจากแม่สู่ลูกเนี่ยเกิดขึ้นได้ระหว่างการเลี้ยงดูหลังคลอดระหว่าง ไม่พิสูจน์ว่ามาทางนมแม่แต่ระหว่างที่แม่ให้นมหรือแม่เลี้ยงดูลูกเนี่ยถ้า ไม่ได้ทำความสะอาดวัสดุหรือมือให้ดีก็จะเป็นการ แพร่เชื้อจากการสัมผัสนะคะมาการนำ เชื้อไปสู่ลูกได้ด้วยการสัมผัสนั้นจะเป็นเรื่องที่แน่นอน องค์ประกอบที่นำมาซึ่งการติดเชื้อโรคติดเชื้อนี่ก็หนึ่งต้องมีแหล่งเชื้อพาหะนำเชื้อถ้าเราอยู่ที่บ้านที่เรารู้ว่าไม่มีใครเป็นโควิดมาแน่นอนนะคะเราก็รู้ปลอดภัย จากการติดเชื้อนะแล้วก็ ซึ่งเมื่อติดเชื้อแล้วเนี่ย เมื่อมีการสัมผัสก็อาจจะก่อให้เกิดการติดเชื้อได้การติดเชื้อก็แบ่งเป็น2กลุ่มคือกลุ่มที่ไม่มีอาการนะคะการติดเชื้อไวรัสโควิดเนี่ยหรือกลุ่มที่มีอาการเมื่อมีอาการเราก็เรียกว่าเป็นโรคโควิดถ้าไม่มีอาการเราก็เรียกว่าติดเชื้อเฉยๆนะคะ นั้น การที่ตรวจพบ เชื้อไวรัสเนี่ยแล้วก็ ไม่มีอาการก็จะพบได้เยอะอยู่ นะคะนี่ต่อไปเมื่อเรารู้จัก ไวรัสชนิดนี้แล้วเรารู้แล้วว่าเขาไปทำอะไรกับเรายังไง เราก็จะดูซิว่าเราจะกำจัด เขายังไงเพื่อไม่ให้ก่อให้เกิดโรคนะคะ การกำจัดไวรัสเนี่ยเราได้แค่ทำลายมันเราไม่เรียกว่าฆ่าเพราะมันไม่มีชีวิตนะคะ ก็คือทำให้มันหมดฤทธิ์ก่อโรคไม่ได้เท่านั้นเองนะคะถ้าไวรัสอยู่นอกร่างกายตามที่กล่าวแล้วแต่ต้นว่าเรามี2กลุ่มก็คือไวรัสที่อยู่นอกร่างกายกับไวรัสที่เข้าไปในร่างกายไวรัสอยู่นอกร่างกายเนี่ยเรากำจัดมันง่ายมากอะไรก็ตามที่ทำลายเกราะไขมันมันได้มันก็หมดฤทธิ์หมดนะคะ สิ่งที่ดีที่สุดเนี่ยคือสบู่นะสบู่กับน้ำดีที่สุดเลยความร้อนแสงแดดนะแห้งสนิทที่เราใช้แอลกอฮอล์เนี่ยแอลกอฮอล์ทำให้เกิดความแห้งสนิทจนสุดไขมันนั้นเสื่อมสภาพไปสารเคมีบางชนิดนะคะ นั้นไวรัสเมื่ออยู่นอกร่างกายเนี่ยเราก็มีหลายวิธีที่กำจัดเขาได้นะน้ำกับสบู่เนี่ย ดีที่สุดเลยนะคะ นี้ ขัดขวางไม่ให้มันเพิ่มจำนวน เมื่อเข้าสู่ร่างกายไม่ได้เข้าเซลล์ไม่ได้ มันก็จะทำให้เขาผลิตเพิ่มจำนวนเขาไม่ได้นะคะเช่น เรามียาที่ระงับไม่ให้ไวรัสที่เข้าไปในตัวเราเนี่ย เพิ่มจำนวนนะคะโดยการ ไปยับยั้งกระบวนการแต่ละส่วนแต่ละส่วนไปซึ่งยาแต่ละชนิดออกมาก็ออกฤทธิ์ในแต่ละที่นะคะ วัคซีนก็ทำให้เกิดภูมิต้านทานเฉพาะก็จะช่วย ในการยับยั้งการเพิ่มจำนวนไวรัสและสุขภาพที่ดีนี่เป็นพื้นฐานที่สำคัญเลยค่ะ สารเคมีที่มีผลในการกำจัดจุลินทรีย์ทั้งหมดนะคะซึ่งรวมมาถึงไวรัสโควิด -19 นี้ด้วย เราก็แบ่งออกเป็นกลุ่มได้กลุ่มแรกคือยาซึ่งถ้าเรียกรวมกันก็คือยาต้านจุลชีพนะคะซึ่งเป็นยาที่ใช้เข้าไปในร่างกายมนุษย์หรือสัตว์ ใช้เข้าไปในร่างกายกินฉีดทาซึ่งมีความจำเพาะต่อจุลชีพแต่ละชนิดนะคะซึ่งในกรณีนี้ของ ไวรัสโควิด -19 เราก็ใช้ยาต้านไวรัส ซึ่งต้องมีความจำเพาะกับ ไวรัสโควิดหมายความว่าออกฤทธิ์ได้กับไวรัสโควิด กลุ่มที่2คือสารเคมีกำจัดเชื้อโรค หรือเรียกว่าน้ำยากำจัดเชื้อโรค มีผลต่อจุลชีพหลายกลุ่มไม่เจาะจง แต่ว่าเชื้อโรคแต่ละชนิดก็มีความไวต่อสารเคมีแตกต่างกันซึ่งแบ่งเป็น2กลุ่มใหญ่นะคะสารเคมีที่ใช้กับมนุษย์ใช้กับผิวหนัง ใช้กำจัดเชื้อโรคที่อยู่บนผิวหนังกับใช้ในกับเนื้อเยื่อที่มีชีวิตโดยการทาที่ผิวหนังคนสัตว์นะคะเช่นแอลกอฮอล์ที่เราใช้นะไม่ใช้ฉีดหรือกินที่เราใช้กันมากที่สุดก็คงเป็นแอลกอฮอล์นะ อีกกลุ่มหนึ่งก็คือสารเคมีกำจัดเชื้อโรคบนวัตถุ อันนี้จะใช้กำจัด เชื้อโรคบนวัตถุและสิ่งที่ไม่มีชีวิตไม่ใช้กับร่างกายมนุษย์เพราะว่าถ้าเอามาสัมผัสกับร่างกายเซลล์ที่ยังมีชีวิตก็จะเป็นอันตรายได้นั้นเวลาที่เราจะเอาสารเคมีพวกนี้มาใช้เราก็ต้องรู้ว่ามันเป็น สารที่ใช้กับผิวหนังหรือที่เรียก antiseptic หรือเป็นสารที่ใช้กับสิ่งที่ไม่มีชีวิตใช้กับวัตถุที่เราเรียกว่า disinfectants นะคะแยกกัน ในการที่จะใช้สารเคมีเนี่ยนะเพื่อกำจัดเชื้อโรคเนี่ยเราต้องเข้าใจให้ดีถ้าสมมติเราใช้สารเคมีที่ใช้กับวัตถุเช่นโซเดียมไฮโปคลอไรต์นะคะเอามาสัมผัสกับตัวคนก็จะทำให้เกิดปฏิกิริยาเคมีทำให้เกิดการอักเสบเกิด เป็นอันตรายได้ แต่ถ้าใช้เอาสารเคมีที่ใช้ กับผิวหนังใช้ในการทำความสะอาดวัตถุก็จะได้ผลไม่ดี <coughs> เพราะความเข้มข้นอาจจะน้อยเกินไปเช่นใช้แอลกอฮอล์ไปเช็ดทาหรือไปทาที่เปียกๆอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะการใช้สารเคมีแต่ละชนิดเนี่ยต้องมีความเข้าใจให้ดีว่าเป็นที่ใช้กับวัตถุใช้กับผิวหนังใช้ในกรณีไหนและใช้ให้เหมาะสม บางครั้งเนี่ยมีการพูดกันถึง น้ำยาฆ่าเชื้อ ในสิ่งแวดล้อมหรืออะไรต่ออะไรกันมากมายนะคะ จุลชีพแบคทีเรียนะคะทั้งที่มีอยู่ในสิ่งแวดล้อมและอยู่ในร่างกายมนุษย์เนี่ย มัน หลายส่วนใหญ่นะคะก็จะเป็นจุลชีพที่เป็นประโยชน์ที่ดูแลสิ่งแวดล้อมนะคะรวมทั้งเป็นประโยชน์ในการ ในร่างกายของมนุษย์ซึ่งมีอยู่เยอะ เพราะฉะนั้นเราไม่ประสงค์ที่จะใช้สารเคมี ที่จะทำลาย จุลินทรีย์พวกนี้ทั้งหมดจุลินทรีย์นี้ก็หมายถึงแบคทีเรียเชื้อราหรืออะไรต่างๆนะคะเราจะมุ่งเฉพาะ กำจัด ตัวที่เป็นเชื้อโรคเท่านั้นนะคะบางครั้งก็จะมีการพูดถึงว่าใช้น้ำยาฆ่าเชื้อเยอะๆฉีดตรงนู้นตรงนี้เพื่อฆ่าไปหมดอันนี้จะเสียสมดุล ทางธรรมชาติและจะก่อให้เกิดอันตรายได้